สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาเจอกันต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะทุกคน กี้พามาเดินตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> จะพามาดูสนามไดกอล์ฟวัดพระศรีเด้ <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสักวันต้องโดนด่าแน่เลยเนี่ยทุกคนคะอันนี้คือสนามไดกอล์ฟวัดพระศรีนะคะ <laughs> หญ้าเขียวขจีมากเลยค่ะทุกคนนะคะอย่างที่บอกจุดนี้เป็นจุดที่บางทีนักท่องเที่ยวเขาก็มานั่งพักผ่อนกันตรงนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีวันนี้วันเสาร์ นะคะทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอกนะคะเพราะว่าเวลาที่กี้บอกกับทุกคนว่าเสาร์อาทิตย์จะเข้ามาไหมเสาร์อาทิตย์จะเข้ามาไหม ก็เป็นอันว่าจะต้องเข้ามาทุกครั้งไปนะคะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเรายังเดิน ในส่วนของเขตพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณอ่ะมันยังไม่เสร็จไง แล้วกี้ก็จะเป็นแบบโรคจิตชนิดหนึ่งนะ ถ้าอะไรที่มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยหรือมันยังทำไม่เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราควรจะต้องมาทำให้มันเสร็จก่อนนะคะ เวลาดูจะได้ดูต่อเนื่องกันไป ตอนแรกเดินเข้ามาในวัดพระศรีใช่ไหมคะซื้อบัตรเดินเข้ามาเนี่ย ไปยืนยืนมองเจดีย์อยู่ทางด้านหน้าทุกคนนึกภาพออกใช่ปะ เข้ามาด้านหน้าก็ต้องไปยืนมองเจดีย์ก่อนเป็นเรื่องปกติ กี้ก็ว่าทำไมวันนี้เจดีย์ดำดำ <laughs> ที่ไหนได้แว่นแว่นนะคะอย่างนี้บอกว่าบางทีคือแว่นแต่ละสีแต่ละสีเนี่ยมันทำให้ภาพที่เราเห็นข้างนอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ตอนมาตอนแรกเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นอันนี้ใส่อีกสีหนึ่งสีเหลืองใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ฟ้ามันหม่นๆวะ <laughs> ทั้งๆที่ก็ใส่อยู่ตลอดก็ไม่เคยจะชินสักทีนะคะเออพอขยับแว่นเอาตายแล้วไม่ใช่เพราะว่าเออแว่นมันทำให้เราดูภาพมันเป็นแบบนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนวันนี้แดดจัดมากค่ะทุกคนแดดร้อนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาที่เนี่ยแต่เช้าเลย ไม่ทันรถไปเที่ยวเดียวชีวิตเปลี่ยน <laughs> ไม่ทันรถเที่ยวเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่กี้ได้คืออากาศดี นะคะแล้วก็ไออาการที่เวลาเมื่อก่อนเวลาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ คือถ้ากี้แบบเอ่อไปที่ร้านตัวเองอย่างเงี้ยมันจะต้องเดินขึ้นชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมคะมีสองชั้นอย่างเงี้ย คือเวลาเดินเนี่ยหายใจจะแบบ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆเหมือนคนเป็นโรคหอบหรืออะไรประมาณนี้เลยนะคะแต่จริงๆไม่ใช่หรอกคือเราอยู่ในเมืองเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย บางคนบอกว่าการเดินอยู่ในบ้านหรือการทำงานบ้านเล็กน้อยๆเป็นการออกกำลังกายแต่สำหรับกี้มันมากกว่านั้น นะคะเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ยนะคะกี้ทำงานบ้านอย่างเงี้ยกี้ยังรู้สึกว่ามันไม่เหมือนมาเดินอย่างเงี้ย นะคะ ขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกปวดขงปวดแขนไปหมดแต่พอเริ่มมาเดินอย่างเงี้ยนะคะแดดจ้าๆอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ทำให้ คือแสงแดดไม่ได้ทำให้ให้ความให้ให้กี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยกูจะต้องหลบแดดอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาค่ะทุกคนดิฉันเป็นคนชอบแสงแดด I love ยู วี จริงๆก็เรียกอะไรนะคะคือสิวฝ้าหน้าไหม้นี่มาเต็มเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามาเดินลอดแล่นอยู่ในเขตพระราชวังหลวงเนี่ยนะคะเพราะว่า คือมันมันสนุกมากจนเราลืมความร้อนไปเลยนะคะทุกคนนะคะอ่ะทุกคนพร้อมจะเดินผ่านประตูแห่งกาลเวลาไปกับเรายังเ <laughs> หลังจากที่โง่มาเป็นเวลาหลายปีนะคะคือโง่มานานอะคือมีความรู้สึกว่าอันนี้มันออกไม่ได้ <laughs> ตอนนี้รู้แล้วว่ามันออกได้นะคะทุกคนมันเป็นส่วนหนึ่งของป้อมนะคะของป้อมของเอ่อวัดพระศรีหรือว่าเป็นป้อมหนึ่งของเอ่อกำแพงวังหลวงของอยุธยานี่แหละกำแพงวังหลวงนะคะทุกคนไม่ใช่กำแพงเมือง กำแพงวังหลวงเนี่ยมีทั้งหมดแปด นะคะกี้พาไปดูมาหมดทุกที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปย้อนย้อนดูเอานะคะ สำหรับคนที่มาติดตามใหม่ๆนะคะก็ บางทีอาจจะบอกว่าทำไมไม่พูดอันนี้ทำไมไม่พูดอันนี้ กี้ทำไปหมดแล้วนะคะขอย้ำกันอีกทีนะคะว่าในช่องของกี้เนี่ยมีคลิปอยู่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ถ้ารวมๆกันประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆแล้ว นะคะอยู่อยุธยามาเนี่ยจะสองปีละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แทบจะไม่มีจุดไหนเลยมั้งที่กี้ยังไม่ได้ลงไปนะคือเฉพาะในส่วนของโบราณสถานนะ อืมแล้วก็ต้องแบ่งแยกอีกว่า บางจุดอะกี้อาจจะไม่ได้ไปหรอก นะคะเพราะว่ามันมันอาจจะไม่ได้ไปแต่ว่าบางจุดเนี่ยที่มีความสำคัญมากๆเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าต้องมาเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบ หนึ่ง นักท่องเที่ยวก็มาที่นี่ถูกไหมคะแล้วตัวกี้เองเนี่ยกี้ก็มีความรู้สึกว่ากี้อยากให้คนไปเดินพระราชวังหลวงกันมากกว่านี้อีก นะคะแล้วก็เลยเป็นนิมิตหมายที่ดีแหละที่เขาทำศูนย์การเรียนรู้อยู่ทางด้านหลังนี้เราออกไปแล้วก็จะเจอนะคะพร้อมยัง พร้อมยัง <laughs> ไปลอดประตูนี้ไปนะคะทุกคนอายุจะลดไปอีกยี่สิบปี <laughs> กลายเป็นเด็กปัญญาอ่อนไปเลยลอดประตูไปเสร็จนะคะทุกคนอ่ะไปค่ะทุกคนลอดไปเลยค่ะไปเลยนะคะ จะเจอน้องหมาไหมเนี่ย ทุกคนคะเราเหมือนเป็นอะไรรู้ไหมเนี่ยเหมือนเป็นเชอร์ล็อกโฮมเลยนะเป็นอะไรนะพวกนักสืบอะ <laughs> พูดสะดุดีเลยเชอร์ล็อกโฮมเดี๋ยวนะ เป็นหนังเขาเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องที่กี้ชอบนะคะ เมื่อก่อนเคยมีหนังสือแล้วก็ชอบอ่านปัจจุบันหนังสือหายไปแล้วเพราะว่าเพื่อนยืมไปนะคะ เนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะกี้มักจะมีปัญหากับเพื่อนๆเพราะไอ้เรื่องยืมหนังสือนี่แหละยืมไปแล้วไม่ค่อยจะคืนนะคะเพราะนั้นหลังๆก็เลยแบบเลิกไม่ให้ยืมนะคะจะได้ไม่เสียสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนกันนะคะ ทุกคนคะอันนี้คือประตูทางด้านวัดพระศรีสรรเพชญ บอกกันไปเป็นร้อยรอบแล้วมากี่ครั้งก็พูดทุกครั้งแหละ แล้วสาเหตุที่เขาต้องเอาไอ้ตัวรั้วเนี่ยมาปิดอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานเนี่ยเข้าไปในเขตโบราณสถานหรือพระออดใช่ปะเป็นปกติค่ะทุกที่ก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะทุกคนถ้าเราเลี้ยวทางด้าน ซ้ายมือไปนะซ้ายมือของกี้ใช่ไหม เราจะเดินไปสู่พระตำหนักสวนกระต่ายแต่ เราจะยังไม่ไปนะลีลาตลอดอะลีลาตลอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเราเดินไปสุดตรงบริเวณแถวแถวเขตเอ่อพระที่นั่งวิหารสมเด็จ แล้วบางที เมื่อคืนนี้กี้ก็ไปนั่งเช็คคลิปตอนที่ที่เดินที่ทำไว้นะคะดูแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยที่เราจะไม่เดินขึ้นไปบนพระที่นั่ง มันผิดวิสัยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่จะมีเวลาอยู่อยุธยาอยู่ที่เนี่ยทั้งวันเลย นะคะเดี๋ยวอาจจะมีพักเที่ยงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวขอเดินได้อีกสักตอนหนึ่งละกัน ตอนนี้เราออกมาจากบริเวณเขตวัดพระศรีสรรเพชญแล้วนะคะอย่างที่กี้บอกไปว่าถ้าเราเดินทะลุออกมาตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าทางเดินฉนวนแต่กี้ไม่อยากถ่ายไปเลยอ่ะเพราะกำลังบูรณะกำลังทำอะไรกันอยู่มันก็จะเห็นภาพไม่สวยงาม ทุกคนนึกภาพออกไหมว่าถ้าเกิดเนี่ยถ้าเดินออกมาทางเส้นทางเนี้ยนะคะเนี่ย เอางี้ให้ดูนิดๆนะคะจะไม่ให้ เอาไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะคะแป๊บเดียวทุกคนคะนี่เดินตรงไปตรงนี้เขาเรียกว่าทางเดินฉนวนทุกคนนึกภาพออกไหมตรงนี้แหละที่เขากำลังจะสร้างศูนย์การเรียนรู้กันเนี่ยเห็นปะมีประกาศบอก เดินไปดูประกาศไหมเออจะได้ชัดๆหน่อยนะคะหลายคนที่ชอบถามจะได้แบบ จะได้เข้าใจว่าเขาจะสร้างอะไรนะคะมีประกาศบอกชัดเจน กี้เดินผ่านมาเส้นนี้นะกี้คิดถึงต้นไม้ต้นนี้มากเลยทุกคนเห็นไหมต้นไม้มันโดนตัดไปแล้ว คือตัดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางคือไม่ใช่เพราะว่าเขาตัดเพราะเขาจะเขาจะตัดมันนะ คือต้นไม้มันน่าจะยืนต้นตายอ่ะเขาก็เลยต้องตัดเสียดายมากเลยทุกคนดูดิต้นโคตระใหญ่มากเลยเมื่อก่อนอ่ะเวลาเราเดินมาตรงนี้ใช่ป่ะเราจะเจอต้นไม้ต้นใหญ่แบบถ่ายรูปสวยมาก ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนต้นไม้อายุเป็นร้อยๆปีเนาะมันก็ยังมีความเปลี่ยนแปลง อะไรๆมันก็ต้องเปลี่ยนไปบางทีอย่าไปยึดติดมันมากนะคะเขาทำให้ดีก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะประมาณนี้มันก็สวยงามดี นี่ค่ะทุกคน ชื่อโครงการก่อสร้างอาคารสื่อการเรียนรู้พระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยาพระราชวังโบราณตำบลประตูชัยนะคะ กี้อ่านให้ฟังแล้วกันไม่ต้องไปส่องเขาหรอกนะคะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  หลายคนคงนึกในใจมึงอ่านให้กูฟังมั่งก็ได้นะ เออเขาบอกว่าจะเสร็จวันที่สี่กรกฎาคมหกห้าเฮ้ย ก็ปีนี้ดิ ดีใจด้วยนะคะกับหลายคนที่อยากจะมาเดินวังโบราณแล้วก็ ขี้เกียจอ่านหนังสือ นะคะมันมีมันมีไม่ต้องไม่ต้องทุกคนหรอกเพื่อนกี้ก็เป็นเหมือนกันมันบอกเอ้ยกูอยากไปเดินวังโบราณว่ะบอกมึงก็ไปเดินดิกูขี้เกียจอ่านหนังสืออ้าวจบข่าวมึงขี้เกียจอ่านหนังสือมึงก็ไม่ต้องมาเดินแล้วกัน <laughs> อันนี้กี้พูดกับเพื่อนกี้นะแต่ว่าตอนนี้เขาจะทำไอ้ตัวศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเพราะว่าหลายคนที่เดินมาเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีจุดสนใจอะนะคะมันก็มีความ คือพูดง่ายคือมันก็มีความรู้สึกนิดๆว่าเฮ้ยกูเดินไปแล้วกูจะเจออะไร เพราะทุกวันนี้เข้าไปในเขตพระราชวังโบราณเนี่ยถ้าคนไม่ได้อ่านหนังสือหรือไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้มาโดยตรงหรือว่า มีความสนอกสนใจอย่างเงี้ยเดินไปก็จะเห็นแต่รากฐานก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรถูกไหมเออแต่เอาจริงนะส่วนตัวกี้อ่ะกี้มีความรู้สึกว่ากี้ชอบแบบไม่ต้องมีอ่ะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมชอบคืออ่านแล้วชอบอ่านแล้วมาดูเองไงมันสนุกดี ทุกคนคะถ้าเราเดินไปที่พระตำหนักสวนกระต่ายเนี่ยข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหม มันจะไม่สามารถที่จะเดินไปตรงนู้นได้ แต่ เดี๋ยวก่อนนะขอขยับรองเท้าก่อนรองเท้าก็กัดเหลือเกิน โอ้ย ใส่มาเป็นเดือนแล้วยังกัดอยู่นะคะรองเท้าเนี่ย ทุกคนคะเอางี้ไปตำหนักสวนกระต่ายก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปข้างในใช่ไหมแล้วกี้มาเดินตรงนี้ตอนเย็นเนี่ย ก็จะติดปัญหาเรื่องจะต้องรีบออกไปข้างนอกอีกเพราะว่าตรงนั้นน่ะพอมันเย็นมากแล้วเนี่ยมันก็ นึกภาพออกไหมก็หลายอย่างอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไปเลยก็ได้ไหนๆก็จะร้อนแล้วก็ไปเลยแล้วกันนะคะงั้นเดี๋ยวต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้เราเดินกันไปจนถึงเขตพระราชฐานชั้นในแล้วก็เดินเลี้ยวออกมาทางถนนที่มันเขตรอยต่อระหว่างเอ่อพระราชฐานชั้นนอกแถวแถวศาลาลูกขุนศาลาขุนนางใช่ไหมแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นท้องพระคลังมหาสมบัติอ่ะ แต่วันนี้นะคะตอนที่สาม เอ่อตอนที่สามต่อจากเมื่อวานแต่ก็เป็นตอนที่หนึ่งของวันที่สองวันนี้ที่เรามาพระราชวังหลวงกันแต่กี้บอกทุกคนก่อนนะคะว่าการมาพระราชวังหลวงในครั้งนี้กี้จะพยายามกระชับกระชับให้มันได้แค่สี่ตอน แต่ บอกก่อนนะคะว่าอันนี้ถือว่าเดินหยาบมาก เข้าใจคำว่าเดินหยาบปะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่ติดตามตลอดจะรู้ว่าเวลาที่มาพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณเนี่ยกี้ใช้เวลากับพื้นที่ตรงนี้นะเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะ เจ็ดเดือน นะคะ มามาเดินมาเดินจนแบบ มามาทุกวันอะนะคะสมัยแล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดด้วย นึกภาพออกใช่ป่ะเวลามาเดินอย่างเงี้ยแต่ละที่แต่ละที่กี้ใช้เวลานานมาก แล้วก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับพระราชวังโบราณเนี่ย แบบยาวๆเลยนะจำได้ว่าประมาณสามชั่วโมงกว่าๆมั้ง กี้ก็ไปย้อนดูแล้วกี้ก็ยังรู้สึกเลยว่าขนาดสามชั่วโมงกว่าในหนึ่งตอนเนี่ยกี้ยังพูดไม่หมดเลย เพราะว่าจริงๆถ้าเราจะพูดถึงพระราชวังโบราณอยุธยาจริงๆเนี่ยนะคะเอาแบบว่า ตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองเริ่มสถาปนาแล้วก็สร้างพระที่นั่งองค์แรกที่เขตพระราชวังหลวงแห่งนี้เลย กี้พูดไม่ผิดนะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นพระราชวังหลวงเหมือนกัน เพิ่งจะมาสร้างเป็นวัดพระศรีสรรเพชญตอนสมัยพระบรมไตรโลกนาถเอง นะคะ แล้วเนี่ยนะคะ ยังไม่ทันจะเดินไปถึงตำหนักสวนกระต่ายนะผ่านไปสิบเอ็ดนาที แล้วมันจะได้ไหมเนี่ยสี่ตอนเนี่ย <laughs> เอางี้กี้จะไม่ระบุละกันว่ากี่ตอนกี่ตอน จะจะพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่า ช่องของกี้เนี่ยนะคะ เรามาเที่ยว ในเชิงเขาเรียกว่ามาเที่ยวแบบโบราณสถานกัน แล้วเราก็ถือโอกาสมาเดินเที่ยวนะคะแล้ว พอดีกี้สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยไง ก็เลยมีข้อมูลมาเดินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่อาจจะเคยบอกกี้เสมอว่าทำไมไม่ตัดต่อตรงนั้นทำไมไม่ตัดต่อตรงนี้มันตัดต่อไม่ได้หรอกค่ะทุกคน เรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยกี้เคยคิดอยากจะทำเป็นลักษณะเหมือนแบบ สนุกสนุก ทุกคนคะบางที ความเป็นความตายหรือว่าสิ่งที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย เขาสละชีพเพื่อให้ประเทศเราอยู่กันได้อย่างมีทุกวันนี้ได้เนี่ย มันทำเป็นตลกได้เหรอคะมันก็ทำไม่ได้ ใช่ไหมบางทีบางเรื่องมันก็ต้องซีเรียส นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะทุกคนเราศึกษาอยุธยา เราก็บอกอยุธยาดี แต่พี่ก็จะพูดเสมอแล้วว่ามันต้องใจกว้างหน่อยนะคะเพราะว่าในชั้นหลังเนี่ย มันมีเอกสารของประเทศที่เป็นคู่สงครามของเรา แล้วสมัยนั้นน่ะในต่างประเทศเนี่ยอยุธยาเองเป็นประเทศที่เปิดรับไง ก็จะมีคนจากท่าตะวันตกอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมตะวันตกตะวันออกญี่ปุ่นจีนอะไรประมาณเนี้ยเอ่อตะวันตกที่เข้ามาทำการค้ากับอยุธยาเพราะฉะนั้นอ่ะพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นประเภทที่แบบเขาชอบจดบันทึกกันมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยข้อมูลหลังๆเนี่ยบางทีเราไปได้มาจากพิพิธภัณฑ์ที่ในต่างประเทศด้วยซ้ำ ถูกปะ หรือแม้กระทั่งข้อมูลเนี่ยทางฝั่งพม่าเองอะไรแบบนี้อย่างถ้าพูดถึงเจดีย์ยุทธหัตถีของพระนเรศวรเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารอ้างอิงของอะไรนะ พงศาวดารฉบับอูกาลาหรือว่านายกาลาอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้เป็นเอกสารของทางฝั่งพม่าเขา ซึ่งก็ถือว่ารุ่นหลังๆหรือรุ่นใหม่ๆเนี่ยโชคดีมาก คือเอาจริงว่าปัจจุบันเนี่ยนะใครที่จะแบบพูดเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็เหมือนกับพูดขึ้นมาลอยๆโดยไม่มีหลักฐานเนี่ย วันหนึ่งวันใดเนี่ยมันก็จะมีหลักฐานที่คนอื่นเขามีอ่ะหมายถึงว่าประเทศอื่นๆที่เขามีการจดหรือเขามีการเก็บรักษาไว้เงี้ยเขาก็จะมาหักล้างได้อย่างทุกวันนี้นะกับเวลาดูเรื่องเจดีย์ยุทธหัตถีใช่ไหม กี้ยังกี้ยังบอกตรงๆเลยนะว่า ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ลงมติกันใช่ไหมว่าจะเป็นที่ไหนอ่ะทางพนมทวนเขาก็บอกว่าเป็นของเขา ทางดอนเจดีย์เขาก็บอกว่าเป็นของเขา แต่ทางอยุธยาเองเราก็บอกว่าเป็นของเรา เนี่ยเห็นไหมทั้งๆที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระคือเกรียงไกรอ่ะ คือพระองค์แบบไปทั่วเลยอ่ะ นะคะคนก็แบบอาจจะได้ยินชื่อของพระองค์แล้วก็มีการบอกเล่าบอกต่อเออมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนว่า คนที่มีความโด่งดังอ่ะ ทุกคนนึกภาพออกไหม ถ้าเปรียบเทียบก็อาจจะเหมือนทุกวันนี้อย่างเซเลบดาราที่ดังๆอ่ะ มันก็มักจะมีข่าวลือ ถูกไหมแล้วสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้มีกล้องถ่ายรูปที่ขึ้นมาถ่ายแชะแชะแชะอย่างเงี้ยเอาพระนเรศวรไปไหนเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปแชะแชะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น คือมันเป็นลักษณะของการบอก แล้วแม้กระทั่งว่าถ้าใครที่ดูเรื่องประวัติของวัดแม่นางปลื้มอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่าแม้กระทั่งแม่ปลื้มเองยังไม่รู้เลยว่าพระนเรศวรไปนั่งอยู่ถึงบ้านตัวเองอ่ะเห็นปะเพราะสมัยก่อนเนี่ยการที่คุณจะเงยหน้าขึ้นไปมองแบบระบบ พระมหากษัตริย์หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยขอขาดนะคะทุกคนนะไม่ใช่จะไปมองกันได้ง่ายๆนะ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่า เอ่อถ้าทุกคนจำได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้า สุนันทากุมารีรัตน์อย่างเงี้ยพระมเหสีของรัชกาลที่ห้าพระนางเรือล่มอ่ะ ที่เรือล่มแล้วคนจะเข้าไปช่วยอ่ะแล้วทหารมายืนกันอ่ะไม่ให้ช่วยเพราะว่าห้ามไปแตะต้องพระวรกายอ่ะ รัชกาลที่ห้าถึงถึงถึงได้มีประกาศเลยนะคะมีพระราชมีมีเหมือนกับว่ามีพระราชโองการบอกมาเลยว่าต่อไปเนี่ยจับได้ <laughs> ถูกตัวได้ถ้าเป็นเหตุที่สุดวิสัยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออเลยทำให้พระองค์ทรงจมน้ำตายเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะตอนนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่า คือศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะทุกคนมันทำให้กี้รู้ว่า สมัยก่อนเนี่ยนะคะเราอะไม่มีระบบในเรื่องของไม่มีทนายไม่มีคนที่ จะแบบว่าเป็นปากเป็นเสียงแทนคนที่ไม่มี เขาเรียกอะไรนะแทนคนที่ไม่มีแบบ ไม่มีแบบชนชั้นหรือว่าไม่มีความสำคัญในในในชนชั้นในสังคมอะที่ใช้คำพูดถูกไหมเนี่ย พูดง่ายๆคือสมัยก่อนเนี่ย คำพูดของคนที่เป็นชนชั้นที่สูงกว่าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ชนะเลิศอะ นึกภาพออกไหมหรือแม้กระทั่งว่าเนี่ยคนจะตายแล้วอย่างเงี้ยห้ามไม่ให้ไปช่วยอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยนี้ไม่มีทางห้ามได้หรอกเขาก็ลงไปช่วยประมาณนี้ถูกป่ะคะเพราะว่ามันจับตัวกันได้อะไรกันได้แต่สมัยนั้นเราก็รู้สึกว่าเออว่ะคือด้วยกฎอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันค่อนข้างจะซีเรียสมากซะจนว่า ระบบของพระมหากษัตริย์กับระบบของชนชั้นข้างล่างเนี่ยมันห่างกันมากเลยทีเดียว มันมีวรรณะโดยที่แบบเราไม่ต้องมีวรรณะแบบอินเดียเราก็มีวรรณะกันขึ้นมาง่ายๆสักขนาดนั้นเพราะด้วยชนชั้นทางสังคมถูกไหมเออประมาณอย่างเงี้ย เห็นไหมเชื่อยัง สิบหกนาทีผ่านไปยังเดินไม่ถึงพระตำหนักสวนกระต่าย <laughs> โอ้ยที่สุดเลยอ่ะทุกคนคะอันนั้นมันเป็นซุ้มประตู นะคะซึ่งเขาสันนิษฐานว่าสมัยก่อนอ่ะเวลาที่ คนออกมาจากวัดพระศรีใช่ไหมคือข้างในวัดพระศรีน่ะจะเป็นพระมหากษัตริย์ประทับ ท่านก็ทำกิจของท่านอ่ะอยู่ในนั้นทั้งหมดอ่ะ นอกจากจะเป็นสุสานแล้วก็พูดง่ายคือตั้งแต่เกิดยันตายอยู่ในนี้หมดหมดเลยอ่ะนึกภาพออกใช่ป่ะ ศาสนสถานก็จะไปอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกทั้งหมด แต่ว่าเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยอุโบสถมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงวิหารจตุรมุข แล้วสมัยพระนารายณ์เนี่ยท่านเปลี่ยนตรงนี้เป็นวิหารจตุรมุขนะคะแล้วก็เอาอุโบสถอ่ะไปไว้ทางด้านตะวันออกตรงหน้าวิหารป่าเลไล ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเมื่อกี้กี้พูดถึงอะไรแล้วอ๋อจะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันก็จะแบบเวลาคนจะเข้าออกมาที่วังหน้า อ๋อตำหนักสวนกระต่ายเป็นที่ประทับของวังหน้านะ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านทรงสร้างให้กับ กรมหลวงพรพินิจสมัยนั้นเป็นยศของสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร แต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยมันก็จะมีประตูตรงนี้ด้วยไง ใช่ไหมมีประตูตรงนี้แล้วก็คงมีทหารเฝ้าอ่ะ ใช่ไหมพูดง่ายคือถ้าเป็นแบบพระบรมวงศานุวงศ์แบบใกล้ชิดสนิทสนมก็อาจจะออกประตูนี้ได้ ถูกไหมเนี่ยประตูเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปัจจุบันนี้เขาปิดไปแล้วนะ อาจจะออกตรงนี้ได้แหละประมาณนี้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบระดับแบบคนที่แบบว่าไม่ได้ใกล้ชิดมากก็ต้องไปเข้าทางด้านประตูนู้นไปเข้าประตูนู้นแล้วก็คงจะมีทหารเฝ้าอ่ะอันนั้นเป็นซุ้มประตูที่มันยังเหลืออยู่ ของพระตำหนักสวนกระต่ายนะคะ ก็เวลาไปเดินในวัดพระศรีกี้จะชอบไปยืนอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ได้ยืนขึ้นไปบนกำแพงเขานะเพราะเขาไม่ให้ขึ้นไปยืนบนกำแพงแล้วก็ยืนแค่บันไดเตี้ยๆแล้วก็ส่องๆออกมาอะไรเงี้ยเพื่อจะมาดูว่า ตำหนักสวนกระต่ายเนี่ยเขามาตัดย่งตัดหญ้าหรือยัง ถ้าเขาไม่ตัดเนี่ย ถ่ายรูปไม่ค่อยสวย แต่ถ้าตัดแล้วถ่ายสวยนะคะมันจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็หญ้าก็ขึ้นหล่อมแหลมหล่อมแหลมมานะ คือไม่ได้ถึงกับขนาดว่าสูงขึ้นมาจนถึงขาแต่ว่าก็สามารถที่จะถ่ายภาพออกไปได้โดยที่ไม่ดูน่าเกลียดซะจนเกินไปนะคะประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเคสามสามร้อยหกสิบองศาหมุนตัว พอดีมีรถผ่านไปนะคะทุกคนอ่ะทุกคนคะเรากำลังจะถึงพระตำหนักสวนกระต่ายแล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีจุดของเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่อีกจุดหนึ่งคือกี้จะบอกอย่างนี้นะว่าวังหลวงเนี่ยจะมีซุ้มที่ดูแลประตูต่างๆอยู่ นะคะ ทางวัดใหม่ชัยวิชิตก็มี แล้วก็ตรงนี้ตรงพระตำหนักสวนกระต่ายเนี่ยก็มีอยู่นะคะ มีพี่เจ้าหน้าที่เขาอยู่อะไรประมาณนี้ก็จะเดินมาอะไรเงี้ยก็เดินได้นะคะ ไม่อันตรายหรอกมีเจ้าหน้าที่อยู่ นะคะ กี้มาที่นี่บ่อยจะตายนะคะอ่ะ พระตำหนักสวนกระต่ายค่ะทุกคนผ่านไป สิบเก้านาทียังไม่ได้พูดถึงพระตำหนักสวนกระต่ายกี้ว่านะเดี๋ยวกี้จะต้องพอส แล้วก็ลงคลิปนี้ก่อน แล้วกี้ก็เดิน survey ก่อนนะคะ แล้วค่อยถ่ายต่อดีกว่าเนาะ นะคะจะได้คืออย่างที่บอกนะคะว่ามาพระราชวังหลวงครั้งนี้ กี้ไม่ได้อ่านหนังสืออีกรอบหนึ่งเลยนะคะเนี่ยคือจริงๆแล้วเวลาจะลงไปในพื้นที่ทุกครั้งเนี่ยกี้จะต้องหาข้อมูลเพิ่มทุกครั้งเลยนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้อัปเดตไปพร้อมๆกันกับเรานะคะแล้วก็ แต่ตอนนี้ ใช้ความรู้ที่มีมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็พยายามจะพูดให้ได้มากที่สุดนะคะในเรื่องราวที่มันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องแล้วก็เกิดขึ้นในเขตพระราชวังหลวงของกรุงศรีอยุธยาแห่งนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระตำหนักสวนกระต่ายค่ะทุกคน นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเวลา พักกินน้ำแล้วก็ survey ดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนต่อไป วันนี้เราอยู่อยุธยาทั้งวันนะคะไม่ต้องห่วง และกี้จะไม่ออกไปสถานที่ด้านนอกหรอกเพราะว่าข้างนอกคนเยอะวันนี้วันเสาร์ นะคะวันเสาร์ด้วยเพราะวัดชงวัดชัยเนี่ยรับรองไม่ได้ไปแน่นะคะ วัดชัยส่วนใหญ่กี้จะไปวันธรรมดา <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวติดตามต่อนะคะในส่วนของพระตำหนักสวนกระต่ายเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในเรื่องของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรด้วยนะคะ คอยติดตามชมค่ะ